ตอนนี้ค่ะนุ้ยได้รับเกียรติจากอาจารย์อนุชาธีระคานนท์นะคะที่ปรึกษาด้านการจัดแสดงหอนิทรรศการสุพรรณพัฒน์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้อาจารย์ทอมนะคะจะมาให้ความรู้กับเราในเรื่องราวของห้องจัดแสดงห้องนี้นะคะ
ครับ
ในห้องนี้ค่ะมีการจัดแสดงในส่วนอะไรบ้างคะอาจารย์
ก็ชื่อนะครับชื่อก็บอกอยู่แล้วสุพรรณก็คือทองพัชตราภรณ์ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะก็
ก็คือผ้านะครับเพราะฉะนั้นในห้องนี้ก็จะเป็นการรวมเอาผ้ากับทองมาไว้ด้วยกันแต่เดี๋ยวมันจะเกี่ยวกันยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
ค่ะ ค่ะ โอเคได้ค่ะทำไมต้องเอา
นะครับ
ผ้ากับทองมาอยู่ห้องเดียวกัน
อืม ใช่
ค่ะ
เหตุผลก็คือว่า ในสมัยโบราณหรือแม้ปัจจุบันก็ตามเนี่ย
ค่ะ
ผ้ากับทองก็ยัง คงถือว่าเป็นของมีค่าสำหรับคนไทยสำหรับสังคมไทยสมัยโบราณเนี่ยผ้ามันไม่ใช่ของหาง่ายมันเป็นของที่ต้องใช้
อ๋อ
มีกรรมวิธีที่มันซับซ้อนในการทอ
ค่ะ
เช่นเดียวกับงานเครื่องทองเพราะฉะนั้นสองอย่างเนี่ยมันถึงเป็นของที่คนไทยเราถือว่า
อืม
เป็นทรัพย์มรดก
ค่ะ
นะที่มอบให้แก่กันอันนี้พูดถึงในสมัยที่ยังไม่มีโรงงานทอผ้า
ค่ะพูดขนาดนี้แล้วอาจารย์ขาอยากชมให้เห็นกับตาเลยค่ะ
ไปเลยไปเลยไปด้วยกันครับผม
ไปเลยนะคะไปเลยค่ะเชิญค่ะ อาจารย์ค่ะเข้ามาห้องนี้นี่เสียค่าใช้จ่ายไหมคะอาจารย์
ไม่เสียเลยครับมาฟรีได้ตลอดีใช่แล้วก็จริงๆมาง่ายมากขึ้นทางด่วนมาสุดสายลงปุ๊บก็อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว
โอ้ฟร ค่ะ ใช่เลี้ยวซ้ายนิดเดียวจากทางด่วนนะคะอ่ะในส่วนแรกในการจัดแสดงตรงนี้ค่ะอาจารย์ค่ะก็คือจะเป็นที่มาที่ไปของการใช้นำทองคำเอามาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา
ใช่ ครับ ใช่อันนี้ก็เป็นหมวดเครื่องประดับ
ค่ะ
เราก็จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้คนไทยนี่ก็บ้าทองนะพูดง่ายๆเนาะ
<laughs>
งั้นการเก็บทองเนี่ยนะฮะนอกจากจะเก็บเป็นทองแท่งแล้วเนี่ยคนโบราณเขาเก็บเป็นทองรูปพรรณ
ค่ะ
เพราะว่าทองรูปพรรณเนี่ยทองแท่งมันจะไปห้อยไม่ได้ทองรูปพรรณเอาไปใช้ได้
อืม ใช่ค่ะก็ต้อง ใช่อันนั้นก็เอาไปเก็บอย่างเดียวเนอะในตู้เซฟ
นะ ใช่ใช่
อันนี้คือของโบราณหมดเลยไหมใช่
จริงๆแล้วเป็นช่างร่วมสมัยที่ทำตามแบบโบราณทุกประการ
อ๋อ
แล้วงานที่ออกมาเนี่ยก็ไม่ต่างจากงานโบราณเลย่
ค่ะค่ะ ใช
ในแง่ของความประณีตในแง่ของความ
ค่ะ
งดงามแล้วก็ลวดลายนะฮะ
อุ้ยเนี่ยอุ้ยนี่มีความอ่อนมากเลยค่ะอาจารย์
นี่สั่งเขาก็ได้นะใครมาดูที่นี่อยากจะสั่งเขารับสั่งเพราะว่าที่นี่เขาสามารถที่จะติดต่อช่างได้ครับ
อ๋อรับสั่งว่าลายนี้ ขออนุญาตนะคะอาจารย์ นี่เห็นไหมใส่กับชุดร่วมสมัยอย่างเงี้ยก็ได
ลูกไม้ร่วมสมัย มันก็ไม่ได้ดูเชยอะไรเลย
้ ไม่ได้ดูเคอะเขินเห็นไหมคะ อุ้ยพอดีเลย
พอดีเลยเนาะ คือทองเนี่ยคนไทยเราชอบ
ค่ะ
เราจะใช้คำว่าอะไรอ่ะเรานิยมที่จะมอบทอง นอกจากให้กับผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเราถือว่าทองเนี่ยเป็นของสูง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็จะ ถวายทอง ให้เป็นอะไรอ่ะ
เหมือนพุทธบูชาอย่างเงี้ย
เป็นพุทธบูชาอย่างเช่นเอาทองไปตีหุ้มพระพุทธรูปหรือว่าเอาไปทำเป็นเครื่องประดับทอง
ค่ะ
ทรงเครื่องพระพุทธรูปนะ
อืม
เรารู้จักกันดีว่าพระแก้วมรกตเนี่ยมีเครื่องทรง3 ฤดู
ค่ะ ใช่
ซึ่งเครื่องทรงทั้ง3ฤดูนี้ก็เป็นงานเครื่องทองทั้งนั้นเพราะฉะนั้นนี่อันนี้ก็เป็นองค์พระแก้วมรกตจำลองด้วยเครื่องทรงฤดูร้อน
ก็จะมีทอง ฤดูร้อนอืม
นะครับที่ใช้เทคนิคการทำทองแบบ
ค่ะ
สลักดุลแล้วก็มีการลงยาสีอะไรต่างๆ ในตู้บริเวณนี้ก็จะเป็นงานที่ทางสสป.เขากำหนดให้ดีไซเนอร์รุ่นใหม่ๆเนี่ย
ค่ะ
เอางานเครื่องทองไทยไปออกแบบให้มันเป็นงาน modern คือเป็นงาน modern จริงๆเลยเอาไปต่อยอดนะฮะอย่างเช่นแรงบันดาลใจของเขาคือมาจากปลาตะเพียนคือการสานปลาตะเพียนเพราะฉะนั้น texture ของเครื่องประดับมันก็จะมาจาก
อ๋อค่ะ
texture ของใบตองอะไรพวกนี้ที่เอามาใช้ในการสานหรือว่าเส้นหวายอะไรทั้งหลายแหล่นะฮะแล้วก็มีการใช้อัญมณีบ้าง
ค่ะ หรือว่าเส้นหวาย อื ม สวยจัง แต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกแล้วนะคะว่าทองต้องคู่กับผ้า
ทองกับผ้าเป็นของที่คู่กันมาตั้งแต่โบราณนะครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปอีกห้องหนึ่งค่ะเป็นห้องในส่วนของผ้าไทยกันค่ะ
ครับ โอเคครับ
ไปค่ะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่า